สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดฉะเชิงเทรา เวลา 8:49 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งแรกในจำนวน 6 ศูนย์ทั่วประเทศที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2522 เพื่อเป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าทดลองวิจัยแสวงหาแนวทางและวิธีการพัฒนาด้านต่างๆให้เหมาะกับสภาพพื้นที่เป็นต้นแบบให้ประชาชนซึ่งในอดีตมีสภาพดินเสื่อมโทรมจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเป็นเวลานานไม่มีการปรับปรุงบำรุงดินทำให้ดินจืดและกลายเป็นดินทราย ในการนี้ประทับรถรางพระที่นั่งไปทอดพระเนตรการดำเนินงานและผลสัมฤทธิ์ของศูนย์ได้แก่กิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการโดยวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีฉะเชิงเทราซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของศูนย์ในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนนักศึกษา 466 คนจัดการเรียนการสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพและประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงมีการสอนนอกระบบภายใต้โครงการอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบทระดับปวช.แก่เกษตรกรเพื่อพัฒนาให้มีคุณวุฒิวิชาชีพสาขางานเกษตร โอกาสนี้ทอดพระเนตรการสาธิตโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชกล้วยไม้ป่าได้แก่ว่านเพชรหึงที่ใกล้สูญพันธุ์ซึ่งมีสรรพคุณทางยานิยมนำมาทำเวชสำอางการนำเทคโนโลยีโรงเรือนอัจฉริยะมาใช้ในการเกษตรรองรับการเป็นเกษตรกรยุคใหม่อาทิโรงเรือนสตรอเบอรี่การแปรรูปสตรอเบอรี่อบแห้งคุกกี้กุ้งผัดชาและน้ำกระชายพร้อมดื่มเพื่อนำไปประกอบอาชีพในอนาคต ส่วนร้านพวงครามจำหน่ายสินค้าของศูนย์อาทิแชมพูดอกอัญชัน สบู่และครีมบำรุงผิว ว่านสาวหลงและเห็ดลิ้นจือแดงอบแห้ง โดยขยายผลองค์ความรู้ ถ่ายทอดเทคโนโลยีและสนับสนุนปัจจัยการผลิตที่จำเป็นแก่เกษตรกร 43 หมู่บ้าน ในตำบลเขาหินซ้อน ตำบลเกาะขนุน และตำบลบ้านช่อง ให้สามารถพึ่งพาตนเอง มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยคัดเลือกเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ 15 คน เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ 15 ศูนย์ และมีการรวมกลุ่มเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งด้านการตลาดและคุณภาพสินค้า อาทิกลุ่มทอผ้าบ้านนายาว อำเภอสนามชัยเขต ส่งเสริมการทอผ้าประจำจังหวัด ใช้เทคนิคการทอเส้นยืน ด้วยด้ายสีน้ำเงินสด เส้นพุ่งใช้ด้ายสีฟ้าและสีขาวตีเกลียวเป็นเส้นเดียวกัน นำมาทอด้วยกี่ เรียกว่าผ้าหางกระรอก จะได้สีผ้าที่เป็นเอกลักษณ์คือสีดอน คล้ายคลื่นน้ำของสายน้ำบางปะกง และผลิตภัณฑ์ขึ้นรูปจากใบเตยเปียก เป็นภาชนะใส่อาหารโดยโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จัดอบรมให้ความรู้แก่ผู้สนใจ สามารถสร้างรายได้จากเศษวัสดุธรรมชาติ สำหรับสวนพฤกษศาสตร์ได้ศึกษาทดลองวิจัยรวบรวมพันไม้ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์มาปลูกในพื้นที่สวนป่าสมุนไพรเขาหินซ้อนเนื้อที่ 15 ไร่ มีพืชสมุนไพร 909 ชนิด เพื่ออนุรักษ์ขยายพันธุ์และศึกษาวิจัย รวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ของประชาชน และนำพืชที่มีศักยภาพในเชิงเศรษฐกิจ
นี้ก็คือเมื่อเปรียบเทียบกับการสำรวจครั้งแรกอันเนื่องมาจาก
มาส่งเสริมให้เกษตรกร เช่นว่านสาวหลงและชะมาง
ชนิดพันไม้ที่สัตว์นั้นนำ
จากการสำรวจความหลากหลายทางชีวภาพ พบว่ามีพันไม้ที่ปลูกรวบรวมและขึ้นเองโดยธรรมชาติ 1,302 ชนิดสัตว์มีกระดูกสันหลัง 225 ชนิด และแมลง 121 ชนิด ส่วนการวิจัยการปลูกและแปรรูปผลิตภัณฑ์จากชะมาง ซึ่งอยู่ในวงมังคุด รสชาติเปรี้ยวจัด ทั้งผลดิบและผลสุก มีวิตามินซีสูง มีสรรพคุณเป็นยาระบาย แก้เลือดออกตามไรฟัน สามารถแปรรูปเป็นแยม น้ำผลไม้หรือไวน์ ส่วนสวนรุกขชาติสมเด็จพระปิ่นเกล้าเป็นป่าดิบแล้งที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ ประมาณ 166 ไร่ มีภารกิจหลักคือถ่ายทอดองค์ความรู้ระบบนิเวศป่าไม้ เป็นศูนย์เรียนรู้การเพาะชำกล้าไม้ และส่งเสริมการฟื้นฟูสภาพป่า พัฒนาพื้นที่ป่าให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรต้นโพสีมหาโพธิ์ที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงปลูกและต้นกาลประพฤกษ์ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปลูกเมื่อปี 2523
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานห้วยเจ๊กอ่างเก็บน้ำในโครงการจัดหาแหล่งน้ำสำรองลุ่มน้ำโจรตามพระราชดำริเพื่อเป็นแหล่งเพาะและขยายพันธุ์สัตว์น้ำศึกษาความรู้ด้านการเกษตรครอบคลุมพื้นที่การเกษตรภายในและนอกศูนย์รวม 6,330 ไร่โดยกรมประมงได้ผลิตพันธุ์สัตว์น้ำจืดตามเป้าหมายเพื่อปล่อยสู่แหล่งน้ำและส่งมอบให้เกษตรกรรวมถึงสาธิตการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดอบรมถ่ายทอดความรู้แก่ผู้สนใจ อาทิกบนา ตั้งแต่วิธีการเพาะเลี้ยงการคัดเลือกพันธุ์ไปจนถึงการผสมพันธุ์ มีการติดตามการดำเนินงานเป็นระยะ ปัจจุบันเกษตรกรสามารถเพาะเลี้ยงกบนาได้ด้วยตนเอง
ออกพระราชทานจาก รายงานประจำปี
และถ่ายทอดความรู้แก่สมาชิก
ปริมาณน้ำท่า
ในปี
จะมีประมาณให้กับศูนย์ศึกษาการพัฒนา
2565 มีเป้าหมายที่จะผลิตสัตว์น้ำ 1,500,000 ตัว เพื่อปล่อยสู่แหล่งน้ำสาธารณะ
จะพบว่า
และส่งมอบให้เกษตรกร รวมถึงผลิตปลากินพืช ปลาดุกอุยเทศ และปลานิลปัจจุบันกรมชลประทานได้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำโจนไปแล้ว 10 แห่ง อยู่ภายในศูนย์ 5 แห่งและนอกศูนย์ 5 แห่ง นอกจากนี้ยังก่อสร้างอาคารบังคับน้ำเพื่อใช้บริหารจัดการน้ำในลำน้ำโจน เชื่อมโยงกับระบบอ่างเก็บน้ำและคลองส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรตอนล่างในตำบลเขาหินซ้อน
การติดตามสถานภาพปรับปรุงดินด้วยนวัตกรรมการพัฒนาที่ดินจุลินทรีย์แปลงป่าผลผลิตผักยั่งยืน
ส่วนกรมพัฒนาที่ดินติดตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพทรัพยากรดิน พบว่าดินมีความร่วนซุยเพิ่มขึ้น
โดยพื้นที่ ในแปลงเกษตรที่มีการปลูก
โดยใส่อินทรีย์วัตถุในกลุ่มจุลินทรีย์ช่วยเพิ่มธาตุอาหารและฮอร์โมนพืช
หญ้าแฝก ได้มาเป็นผลิตภัณฑ์พร้อมใช้จึงเกิดแก๊ส
รวมถึงนำพืชตระกูลถั่วมาปรับปรุงดิน
เกิดขึ้นเป็นกบฏ
ส่งผลให้ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช
แล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรบุคคลที่สนใจกระทัดรัด และต้นทุนต่ำครับ
สามารถทำเกษตรได้หลายรูปแบบ
นี่คือตัวอย่างคะน้า ที่ใช้
สำหรับโรงสีข้าวพระราชทานตั้งขึ้นเมื่อปี 2527 เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงที่ข้าวเปลือกราคาตกต่ำ ขณะเดียวกันประชาชนก็ได้บริโภคข้าวสารที่มีคุณภาพดีราคาไม่แพง โดยบรรจุถุงจำหน่ายในนามศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน ปัจจุบันให้บริการแก่เกษตรกรในตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม และพื้นที่ใกล้เคียง มีเกษตรกรมาใช้บริการเฉลี่ยปีละ 255 คน ปริมาณข้าวเปลือกเฉลี่ยปีละ 37,000 กิโลกรัม ค่าบริการกิโลกรัมละ 1-2 บาท ในปี 2530 ได้จัดตั้งสหกรณ์การเกษตรพัฒนาเขาหินซ้อนจำกัด ปัจจุบันมีบัญชีสมาชิก 203 คน ดำเนินธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ธุรกิจแปรรูปผลผลิตการเกษตร และธุรกิจรับฝากเงินแก่สมาชิกและเกษตรกรทั่วไป มูลค่าธุรกิจรวมกว่า 8,800,000 บาท มีกำไรสุทธิประจำปีประมาณ 392,000 บาท เป็นสหกรณ์ที่ผ่านมาตรฐานมีความเข้มแข็งระดับหนึ่ง และเมื่อปี 2562 ขยายผลงานการส่งเสริมอาชีพไปสู่สหกรณ์อีกหลายแห่ง และกรมการพัฒนาชุมชน เข้าไปส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาชุมชน สู่เครือข่ายในพื้นที่รอบศูนย์ เช่นสนับสนุนวิทยากรงานศิลปาชีพตามแนวพระราชดำริ เพื่อให้ความรู้แก่ชุมชน โรงเรียนหน่วยงานและองค์กรต่างๆ เช่นฝึกอบรมพัฒนาวิทยากรด้านการทอผ้ามัดหมี่ลายขอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี เพื่ออนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นและสร้างรายได้ งานพัฒนาชุมชน ดำเนินกิจกรรมในลักษณะฐานการเรียนรู้ฝึกอบรม และถ่ายทอดวิทยาการแผนใหม่แก่ประชาชน และนำความรู้ไปประกอบเป็นอาชีพเสริมหารายได้ เช่นการทอผ้า การจักสานและทอเสื่อ จากเส้นใยพืชและการเดินเส้นทอง
ที่บริเวณแปลงดินอัจฉริยะดำเนินงานจัดการดินน้ำพืชในแปลงสาธิตการอนุรักษ์ดินและน้ำร่วมกับการปลูกพืชหมุนเวียนถือเป็นการดำเนินงานอย่างรู้ทันดินรู้ทันพืช
ผักเพื่อก่อนที่จะนำมาปลูกในแปลง ขอถวายรายงานดิน
มีการบริหารจัดการน้ำเริ่มจากรู้สภาพดินปรับปรุงบำรุงดินปลูกพืชที่เหมาะสมเช่นข้าวโพดหวานและพืชผักต่างๆ
ดินเป็นหัวใจ ทำคันดินเบนน้ำปลูกหญ้าแฝกตามแนวระดับ 11% เป็นชุดดินมากกอง ลักษณะเนื้อดินเป็นดิน
รวมทั้งมีระบบจ่ายน้ำอัจฉริยะใช้เทคโนโลยี
ศูนย์เรียนรู้ในพื้นที่หมู่บ้านบริวารได้มีการนำ
IoT เป็นอุปกรณ์ตรวจวัดและควบคุมการให้น้ำด้วยการรักษาระดับความชื้นในดินที่เป็นประโยชน์และเพียงพอต่อพืชรับส่งสัญญาณแบบไร้สายผ่านแอปพลิเคชันปัจจุบันขยายผลไปยังศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านเกษตรผสมผสานให้ผู้สนใจเรียนรู้นำไปประยุกต์ใช้ในการนี้ทรงเปิดระบบน้ำด้วยเทคโนโลยี IoT
20 มิลลิเมตรต่อชั่วโมง
งานปศุสัตว์ศึกษาค้นคว้าทดลองวิจัยพัฒนาพันธุ์สัตว์เผยแพร่แก่เกษตรกรเป็นแหล่ง
อัตราการให้น้ำอยู่ที่
ไก่
ทัศนศึกษาและสถานที่พักผ่อนหย่อนใจปีที่ผ่านมาร่วมกับงานส่งเสริมสหกรณ์ขยายผลไปยังกลุ่มเกษตรกรบ้านหินแร่ตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขต
1,904 บนพื้นที่ ปัจจัยการผลิตภัณฑ์ 862 ตัว ขยายผล พัฒนาอาชีพการเลี้ยงสัตว์โภค
สนับสนุนไก่เขาหินซ้อนไก่พื้นเมืองเหลืองหางขาวเป็ดไข่พื้นเมืองพันปากน้ำและแพะลูกผสมแบล็คเบงกอลเพื่อให้สอดคล้องกับความสนใจของเกษตรกรช่วยสร้างรายได้ในระยะสั้นและระยะยาวตลอดจนเป็นแบบอย่างแก่เกษตรกรหมู่บ้านใกล้เคียง
เป็นการลดใน
ในการนี้พระราชทานชื่อแก่แพะลูกผสมแบล็คเบงกอลว่าศิลาซ้อนพร้อมกับทรงป้อนนมแพะพันธุ์แบล็คเบงกอล งานวิชาการเกษตรจากกิจกรรมเพาะเห็ดเศรษฐกิจสู่ชุมชนเพื่อเป็นศูนย์ต้นแบบในการผลิตและแปรรูปเห็ดเศรษฐกิจ2ชนิดคือเห็ดนางฟ้าภูฐานและเห็ดหลินจือแดงสายพันธุ์ G2 เป็นเห็ดสมุนไพรบำรุงสุขภาพขยายผลไปสู่เกษตรกรมีการจัดตั้งกลุ่มเพาะเห็ดเศรษฐกิจครบวงจรบ้านห้วยกระพีอำเภอพนมสารคามมีสมาชิก8คนมีรายได้เพิ่มขึ้นครอบครัวละ 240,000 บาทต่อปีรวมทั้งผลิตก้อนเห็ดนางฟ้าภูฐานในโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันแจกจ่ายให้กับโรงเรียนต่างๆและโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน นอกจากนี้ยังทำปุ๋ยชีวภาพได้แก่ปุ๋ยหมักเติมอากาศเป็นปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองเติมอากาศเพื่อให้กระบวนการหมักสมบูรณ์และการขยายผลชีวพันธุ์เช่นการทำไส้เดือนฝอยสายพันธุ์ไทยแมลงหางหนีบและเห็ดเรืองแสงสิริรัศมีเพื่อกำจัดและควบคุมศัตรูพืชซึ่งเกษตรกรได้นำปุ๋ยและชีวพันธุ์ไปผลิตพืชอินทรีย์แบบผสมผสานและผักสลัด
ความเชื่อว่าสามารถต่อต้านมะเร็ง
9 ชนิดส่งจำหน่ายที่ร้าน Golden Place และห้างสรรพสินค้าต่างๆ
การขยายผลปุ๋ยชีวภาพและชีวพืชเชิงเดี่ยว
มีรายได้เพิ่มขึ้นจาก 390,000 บาทต่อปีเป็น
เช่น
650,000 บาทต่อปี ในตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมพอเพียงนายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราในฐานะประธานคณะอนุกรรมการดำเนินงานโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนกราบบังคมทูลสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายพระพรชัยมงคล ในการนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ขอให้ ทุกท่านมี กำลังใจในการปฏิบัติงานปฏิบัติ หน้าที่แล้วก็ เราจะได้ทำให้เกิด สิ่งดีๆเกิดขึ้นก็อาจจะไม่ใช่เพียงแต่ว่า ใน ท้องถิ่นหรือในชุมชนของเราหรือในประเทศของเราการที่ทำได้ดีเป็น ตัวอย่างที่ ต่างประเทศซะด้วยซ้ำไปเขาไปดูมาเห็น แล้วก็ ชื่นชมแล้วนำไปปฏิบัติต่อให้ มีประโยชน์ต่อ คนใน ประเทศอื่นๆโดยที่ เราก็ เป็นการเผยแพร่ความรู้ ทางนั้นก็มีหลายคนที่เขา มองเห็น งานนี้แล้วก็ พอใจ แล้วก็ทำให้ เราก็ประเทศเราก็จะ อยู่ร่มเย็นเป็นสุขสบาย
เวลา 14:55 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุชั่วคราววัดโสธรวราราม อำเภอเมือง ในการพระราชทานเพลิงศพ พระธรรมมังคลาจารย์ ประยงปิยวันโน อดีตเจ้าอาวาสวัดโสธรวราราม ซึ่งมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2564 สิริอายุได้ 96 ปีพรรษา 54 พระธรรมมังคลาจารย์มีนามเดิมว่าประยงวรรณประดิษฐ์เกิดเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2468 ที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราสำเร็จชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดแสนภูดาษจังหวัดฉะเชิงเทรามีอุปนิสัยฝักใฝ่ในธรรมเข้าวัดทำบุญยึดความซื่อสัตย์เป็นหลักแห่งการดำรงชีวิตมาตั้งแต่วัยเยาว์เมื่ออายุ 39 ปีได้เข้าพิธีอุปสมบทณวัดท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงมีพระครูธรรมกิจจานุรักษ์วัดอุสภารามเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาทางธรรมว่าปิยวันโนหมายถึงผู้เป็นที่รักและน่าสรรเสริญพระธรรมมังคลาจารย์เป็นพระเถระที่เคร่งครัดพระธรรมวินัยจนสอบได้นักธรรมชั้นเอกทั้งยังได้ฝึกวิปัสสนากรรมฐานจนมีความเชี่ยวชาญและได้รับมอบหมายให้เป็นครูสอนพระปริยัติธรรมประจำวัดท่าสะอ้านโดยดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิเจ้าอาวาสวัดท่าสะอ้านเจ้าคณะตำบลบางวัวเจ้าคณะอำเภอบางปะกงที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอบางปะกงที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 12 และเจ้าอาวาสวัดโสธรวราราม ด้วยศีลาจารวัตรที่งดงามเปี่ยมด้วยเมตตาและหมั่นบำเพ็ญสมณธรรมจึงได้รับพระราชทานเสาเสมาธรรมจักรในฐานะผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาประเภทส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาสาขาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศคุณงามความดีเป็นที่ประจักษ์โดยเฉพาะการทำนุบำรุงรักษาและพัฒนาวัดโสธรวรารามให้มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นที่เคารพและศรัทธาของพุทธศาสนิกชน
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล100 วันพระราชทานศพสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ช่วงวรปุญโญอดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ ที่ห้องรัตนจันทสรวรคุรุฐานองค์พระพุทธธรรมกายเทพมงคลวัดปากน้ำพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล100 วันพระราชทานศพสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ช่วงวรปุญโญอดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำซึ่งมรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2564 สิริอายุ 96 ปีพรรษา 77 สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เกิดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2468 ที่จังหวัดสมุทรปราการบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 14 ปีที่วัดสังฆราชาต่อมาปี 2488 ได้อุปสมบทที่วัดปากน้ำโดยสนใจศึกษาและปฏิบัติสมถวิปัสสนาจนสอบพระปริยัติธรรมและนักธรรมได้ 9 ประโยคตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้สร้างคุณูปการแก่คณะสงฆ์และพระพุทธศาสนามากมายอาทิด้านงานปกครองงานการศึกษาและงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาจนได้รับมอบหมายให้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญอาทิผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชกรรมการมหาเถรสมาคมและประธานสมัชชามหาคณิสร
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวอาสาสมัครทหารพรานที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ ที่บ้านเลขที่ 58/7 หมู่ที่ 1 ตำบลนาเหรง อำเภอนพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานจิโรจน์จิตวิสุทธิ์ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ 4204 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 42 เหตุเกิดบริเวณคลองชลประทานบ้านเมาะโงหมู่ที่ 5 ตำบลกระวะ อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2565 การได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติแก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานจิโรจน์อย่างหาที่สุดมิได้
กูวัด